ตายกัน จูบอะไรสักอย่างนะเสียง ผมได้เลย ครับ เฮชิน สวัสดีครับมาพบผมนะครับแทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวขวดฟูฟูนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียที่ผมเจอมานะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลยครับผมก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ที่ขั้นฐานไว้นะแต่ว่าถ้าอยู่ในโหมดนี้นะหลังจากกดแปลงร่างแล้วนะมันจะไม่มีเสียงนะผมเลยเข้าโหมดนี้ไว้นะ โอเคครับตรงนี้สามารถบิดได้นะครับแต่ไม่มีผลอะไรนะเมื่อบิดแล้วก็มีรูปรถถัง สีเขียว เป็นรูปกระต่ายนะครับประมาณเหมือนให้สมจริงนะถ้าอยู่ในโหมดไหนเราก็กดโหมดนั้นนะครับไฟอยู่ตรงนี้นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้เป็นโค้ดอ่านนะครับแล้วก็ตรงนี้ใส่ถ่าน3ก้อนถ่านกระดุม 3A นะครับ โอเค ลักษณะก็ประมาณนี้นะค่อนข้างสวยนะทองเงินเนาะ ฮาซาร์ดผมได้รีวิวไว้แล้วนะเพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่ใส่รายละเอียดนะเพราะว่า มันเอามาเล่นกับฟูฟูนะครับโอเคผมจะเล่นกับฮาซาร์ดอย่างเดียวเนาะ คือว่าเสียงฟูฟู อย่างเดียวไม่ต้องฟังก็ได้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมจะปรับเข้าโหมดกระต่ายนะครับโดยเขย่า5ครั้งให้มันดังตื้อตื้อตื้อประมาณนี้ เสียงยังไงอะไปฟังกัน 1 2 3 4 5โอเคมันจะดังตื้อตื้อตื้อประมาณนี้ แล้ว ประมาณนี้นะครับโอเคกลับโหมดเดิม ถ้าเราอยากเป็นแท้งก็เขย่า10ครั้ง 3 4 2 3 4 5โอเคเป็นโหมดรถถังแล้วก็ ประมาณนี้ โอเค ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไป ติดตั้งเข็มขัดแล้วก็แปลงร่างกันนะครับ เราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเสียบฮาซาร์ดก่อนนะครับกด1ครั้งนะครับ แล้วก็ Rabbit นะครับจะใช้โหมด Rabbit ก่อนนะ ถ้าเหมือนว่าเปิดเครื่องมาเพื่อนๆหักได้เลยนะครับ มันจะกลายเป็น Rabbit เลยนะ โอเคแปลงร่างกันนะครับ เสียงเวลาเสียงแปลงร่างนะมันจะชนกันนะครับ เสียงเข็มขัดมาพร้อมกับเสียง hazard นะครับ แล้วก็ตามด้วยเสียงขวดฟูฟูนะครับ มันจะเล่นได้ 4 โหมดนะครับ แต่ละร่างนะ สมมุติร่าง Rabbit เนี่ยโหมดแรกก็เป็นแปลงร่าง แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็โหมด Overflow แล้วก็ท่าไม้ตายของโหมด Overflow นะครับ โอเค งั้นโหมดที่ 2 ก็คือเป็นท่าไม้ตายนะ ก็หมุนต่อได้เลยนะครับ ครับผมก็คราวนี้ไปโหมด Overflow นะ กด 1 ครั้งนะครับ ให้มันขึ้นว่า Max Hazard On นะครับ แล้วก็หมุนได้เลย โอเคครับ งั้นถ้าไม่ตายนะครับ ในโหมด Overflow นะ โอเค สรุปของร่างนี้นะ ขั้นตอนการเล่น 1 เสียบ hazard ก่อนนะครับ ก่อนเสียบกดด้านบน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เสียบ พอเสียบปั๊บก็ ขวดนะครับ ให้เป็นโหมด Rabbit ก็เสียบไปแล้วก็หมุนก็กลายเป็นแปลงร่างนะครับ เมื่อใช้ท่าไม้ตายก็หมุนต่อ แล้วก็โหมด Overflow กดด้านบนเลย 1 ครั้ง มันจะพูดว่า Max Overflow นะครับ แล้วก็หมุน เป็นแปลงร่างนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายถ้าไม่ตายก็หมุนต่อได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นซับซ้อนหน่อยนะ แต่ว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ เต็มมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวไป โหมด Tank and Tank ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดแทงกันนะครับ ก็กด reset ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็พยายามยกไว้ด้านบนนะ ถ้าไว้ด้านล่างเนี่ย เข็มมันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะทำให้ hazard เล่นเสียงเองนะครับ ส่วนมากผมจะไว้อย่างนี้นะ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ บางครั้งมันก็ไม่ลั่นนั่นแหละ แต่ว่าถ้าทำไว้ข้างบนนี้ไม่ลั่นแน่นอน โอเค on แล้ว แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดมาโหมดแท้งนะครับ แล้วก็เขย่าเลย เป็นแท้งแล้ว โอเค โอเค เสียงเขาค่อนข้างยาวกว่านะครับ วิธีเล่นก็เหมือนกับ Rabbit เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ แสงสีไฟมาเต็มมากนะครับ โอเค โหมด Overflow นะครับ กดข้างบนหนึ่งครั้งนะครับ โอเค โหมดท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แท้งก็ 4 โหมดเหมือนกันนะ ก็วิธีเล่นย้ำกันอีกครั้ง โหมดแรกก็ก่อนจะเสียบกด hazard ใส่ไปนะครับ แล้วก็มาเสียบขวดนะครับ แล้วก็หมุนแปลงร่างปกตินะครับ ก็ท่าไม้ตายก็หมุนต่อได้เลย แล้วก็โหมดที่ 2 เสียบอยู่ แล้วก็กดด้านบนนะครับ มันจะขึ้น Max Overflow นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็หมุนอีกครั้งก็เป็นท่าไม้ตาย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลาง แล้วก็ข้อดีข้อเสียของเขานะครับ ที่ผมเจอมานะ ครับผมก็เรามาคุยถึงราคากลางแล้วก็ข้อเสียข้อดีของเขานะครับ ราคากลางก็อยู่ประมาณ 650 จนถึง 850 เลยนะ 650 นี้ราคาผมบอกถูกมากเลยนะ แบบสภาพไม่สวยเลย ถ้า 650 ถ้าสวยๆ ก็ประมาณ 800 800 ขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคาเขาดีนะ ส่วนมากร่างกลางนะจะราคาดีกว่า ดีทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากนะ ถ้ายิ่งรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นร่างกลางเนี่ยจะราคาดี แต่ตัวนี้ไม่ถึงกับราคา ของ ร่างสุดยอดของเขานะครับ ตัวนี้ราคาถูกกว่านิดนึงแต่ข้อเสียของเขานะผมไม่ชอบเลย มันเป็นเซ็นเซอร์แบบ ยังไงอะแบบ balance sensor นะครับ ถ้าเราเขย่านิดเดียวมันก็มีเสียงดังนะครับ แล้วก็มันไม่มีสวิตช์เปิดปิดด้วย ถ้าไม่อยู่ในโหมดนี้นะ ลั่นอยู่แบบนั้นแหละครับ ผมเลยไม่ค่อยชอบนะครับ ข้อเสียมัน ข้อดีก็คือสวยมาก ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรา โอเคครับ งั้นลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ